สวัสดีค่ะสำหรับ คลิปนี้นะคะ ปันทำดวงความรักชาวธาตุน้ำได้แก่ชาวมีนกรกฎพิจิกนะคะ ดูตามโหราศาสตร์ไทยดูได้ทั้งราศีแล้วก็ลัคนานะคะอ่ะเรามา เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวมนะคะ ไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัว ฉะนั้นแล้วอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยให้ดูเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิง ไม่อินไม่ซีเรียสจนมากเกินไปนะคะ ดูไปเป็นแนวทางเป็น guideline ในการดำเนินชีวิตความรักความสัมพันธ์นะ เรามาดูดวงอย่าให้ดวงดูเรา แล้วก็ก่อนอื่นขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะอ่ะเรามาดูกัน เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวปันขออนุญาตเปิดไพ่ก่อนนะคะ ครั้งนี้คุณคิดว่าความสัมพันธ์มันยากเกินไปหรือเปล่า คุณคิดว่ามีความรักก็มีทุกข์หรือเปล่าคะ จิมเพรสตรงกันเลยอ่ะ สำหรับความรักชาวธาตุน้ำนะคะ ปันมองว่าแต่ก่อนหน้าคุณกับเขาทั้งสองคนน่ะ มีความแตกต่างกันมากในเรื่องของ มุมมองความรักด้วยอย่างนี้ก็ได้นะคะ คุณเองคุณก็มีมุมมองในความรักในแบบของคุณ ตัวเขาเองเนี่ย ก็มีมุมมองในความรักแบบของเขา คือมีความต่างกันอยู่ แต่ก็ มีความเหมือนกันอยู่นะ ด้วยวิสัยทัศน์อะไรบางอย่างในการทำมาหากินในการสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยก็ได้ค่ะ คุณทั้งสองคนเน้นความสุข กับสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวเป็นหลัก แล้วก็มองการหาเงินการหางานเป็นหลักด้วย แต่ว่าเวลามองในเรื่องของความรัก จะมีความต่างกันอยู่ อีกคนนึงอาจที่จะรอพร้อมในการมีทุกสิ่งทุกอย่างก่อน รับผิดชอบ มีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบบางสิ่งบางอย่างก่อน ตัวคุณเองก็เหมือนกัน คุณเองอาจที่จะต้องการคนมาเติมเต็มให้กับคุณน่ะ คุณเป็น9เหรียญ9เหรียญหมายถึงคนที่มีความพร้อมไปทุกๆอย่าง แต่มันขาดอยู่อย่างเดียวเนี่ย มันเป็นไพ่แห่งการขาดด้วย ขาดอยู่อย่างเดียว คือปันจะบอกว่า แต่ต่างคนต่างรักกันนะแต่มุมมองในเรื่องของความรักก็ได้ค่ะ รักกันอย่างเดียวไม่พอ แต่ไอความเข้าใจการวิสัยทัศน์เนี่ย ยังมีความต่างกันอยู่ซึ่ง คุณเองทั้งคุณและเขาเนี่ยพยายามปรับเปลี่ยนกันมาตลอดแล้วก็ ต่างคนต่างมีความพยายามในความสัมพันธ์นะช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่แบบก่อนหน้าที่คุณจะดูคลิปนี้ความสัมพันธ์มันจะมีทั้งช่วงที่แบบว่า ทุกข์สุขปนกันไปในบางครั้งคุณก็รู้สึกว่า หรือคุณไม่ใช่สำหรับเขา หรือบางครั้งเขาก็คิดว่าหรือเขาไม่ใช่ให้สำหรับคุณเขาอาจที่จะไม่ได้สามารถที่จะให้หนึ่งเหรียญกับคุณได้คือให้ความสุขในบางอย่างกับคุณได้ตัวคุณเองคุณก็คิดว่า ฉันก็ไม่สามารถที่จะให้ความสุขในบางอย่าง กับเขาได้เหมือนกันแต่ต่างคนน่ะ ต่างรักกันต่างคนต่าง เป็นห่วงกันปันจะบอกว่าในตอนนี้ตัวคุณเองก็ได้ค่ะ เน้นในเรื่องของการเปลี่ยนรูปลักษณ์ การเปลี่ยนทัศนคติหรือการปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างที่ ทำให้คุณดูดีขึ้นในบางคนโฟกัสแบบการออกกำลังกายการทานอาหาร การเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผม คุณความจริงคุณเป็นคนที่มีออร่ามากๆนะสำหรับ ธาตุน้ำนะคะสำหรับปักเนี้ย ในช่วงธันวาคมเนี้ยคุณจะเป็น ช่วงที่ มีออร่ามากแต่คุณเหมือนไปโฟกัสในสิ่งที่มันทุกข์ใจอ่ะ คุณเหนื่อยคุณหนัก ในความสัมพันธ์แหละ ทีนี้คุณเองคุณก็มองความสัมพันธ์ไปแบบระยะยาวแล้วคุณคิดว่าเฮ้ยถ้าความสัมพันธ์เนี่ย มันต้องเป็นฝ่ายตามเขาตลอดเวลาเนี่ยมันจะใช่ไหมคุณเป็นคนที่ มีความรู้สึกขี้น้อยใจด้วยในบางทีหรือมีความรู้สึกไม่มั่นใจไม่มั่นคงในความสัมพันธ์นะคะมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า คุณต้องการอะไรที่มันมั่นคงที่แบบเป็นระยะยาวได้ที่คุณแบบสามารถที่จะแบบ ฝากความหวังฝากความฝันเอาไว้ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยความสัมพันธ์มันยังแบบ ยัง toxic อยู่อย่างนี้ก็ได้ค่ะ แต่ปันมองว่าคุณเองคุณก็พยายามปรับให้เข้ากับเขาอยู่เยอะเหมือนกันนะแล้วก็คุณอยากที่จะพูดคุยปรับความเข้าใจต่างคนต่างอยากพูดคุยปรับความเข้าใจในความสัมพันธ์ ทีเนี้ย ในครึ่งเดือนหลังอะปันมองว่าพอคุณกลับมาดูแลตัวเองต่างคนต่างแบบ มีความสุขต่างคนต่างแบบ พลังงานแห่งความสุขพลังงานแห่งความรักอะ มันทำให้ดึงดูดเข้าหากันแล้วเขาเองอะเขาก็อยากที่จะปกป้องดูแลคุณนะ ตัวคุณเองคุณก็อยากที่จะช่วยเหลือเขาอะไรในหลายๆเรื่องคุณรู้แหละว่าความจริงอ่ะคุณรู้นะว่าทำไมความสัมพันธ์ครั้งนี้มันยังไม่พัฒนามันยังไม่คืบหน้า แต่บางครั้งอะค่ะด้วยแบบความต้องการด้วยพอเรารู้สึกไม่มั่นใจเรารู้สึกขาดเราก็จะแบบว่า เธอไม่สนใจฉันเลยเธอไม่ใส่ใจฉันเลยอะไรอย่างเงี้ย อ่ะทีนี้มาดูกันแล้ว ที่ผ่านมาเป็นยังไงเด็กถือไม้เท้า6ดาบ บางครั้งปันจะบอกว่าเหมือนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยากที่จะ move on ทั้งตัวคุณแล้วก็ตัวเขา อยากที่จะใช้ชีวิตอิสระ ไม่อยากมีพันธะและไม่อยากมีทุกข์ละ ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แต่ว่าไม่ได้คิดที่จะมีใครใหม่นะ แต่เน้นไปในเรื่องของโฟกัสการหางานการหาเงินเหมือนทบทวนช่วงเวลาความสัมพันธ์น่ะที่ผ่านมา ทีนี้มาดูกันว่าแล้วจะเกิดอะไรขึ้นใน ครึ่งเดือนหลังธันวาคมนี้บ้างนะคะสำหรับความรักของชาว ธาตุน้ำ8ไม้เท้า Temperance อัศวินถือไม้เท้า ราชาถือเหรียญ เขาเองเขาก็ค่อนข้างที่จะ มั่นคงกับคุณนะจะมีการสื่อสารเจรจาการปรับความเข้าใจกันการชดเชยในช่วงที่ขาดหายไปซึ่งกันและกันต่างคนต่างทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับข้อความอย่างไม่ทันตั้งตัวจากคนที่คุณ ถามถึงคนที่คุณนึกถึงคนที่คุณคุยอยู่ด้วยคนคนนี้เป็นคนที่มั่นคงเหมือนกันเขาเป็นคนที่ไม่ได้มีความหวานไม่ได้มีความโรแมนติก ต่างคนต่างรู้ว่าคนนี้คือคนที่ใช่คือคนที่แบบ เหมือนโชคชะตาส่งมาให้ เรียนรู้ในข้อผิดพลาดหรือจุดบกพร่องของตัวเอง คุณเองพอตั้งแต่ได้เจอเขาคุณก็รู้ว่าคุณต้องแก้ไขตัวเองตรงไหน เขาเองพอเขาได้เจอคุณเขาก็รู้ว่าเขาควรที่จะแก้ไขข้อเสียตรงไหน แล้วในช่วงเวลาเดือนธันวาคมอ่ะ พอคุณได้อยู่ห่างกันอ่ะและไอ้ความห่างเนี้ย มันทำให้มีข้อดีอ่ะผุดขึ้นผุดขึ้นผุดขึ้นยิ่งใกล้กันจะยิ่งเห็นแต่ข้อเสีย พออยู่ห่างกันได้เวลาแบบไปทำให้ตัวเองสบายอกสบายใจความดีงามที่มีให้แก่กันและกันมันผุดขึ้นมา จะเด่นไปจากที่คนไม่เคยพูดเขาจะเริ่มพูด อาจจะไม่ได้หวานนะเพราะนิสัยเขาจะเป็นอย่างนี้ แต่มันจะเป็นการกระทำที่ เขาจะแสดงให้คุณรู้ว่าถึงเขาไม่ได้มีเงินทองอะไรมากมายอันนี้ในบางคนนะคะ หรือไม่สามารถที่จะให้ความสุขในบางอย่างที่คุณต้องการได้ แต่เขาก็อยากที่จะยืนยันกระทำให้คุณเห็นว่าเขายังอยู่ตรงนี้แสดงถึงความจริงใจที่เขามีให้กับคุณ เขาจะทำมันนะ เขาจะทุ่มเทมัน แต่ไม่เท้าต่างคนต่างทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นคุณจะมีช่วงเวลาที่ได้แบบ ได้พูดคุยแบบเปิดอกด้วยในบางคนนะคะ แต่ให้เน้นไปในเรื่องของทุกๆอย่างจะดีขึ้นหรือไม่ดีอยู่ที่การสื่อสารนะสำหรับ ชาวธาตุน้ำอ่ะ คุณเป็นคนที่มีออร่าคุณอย่าลืมว่า พอยิ่งคุณมีความสุข กับไลฟ์สไตล์กับการดูแลตัวเองคุณจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเรื่องดีๆเข้ามา ในความสัมพันธ์นะคะ แล้วมาดู ไพ่อยากที่จะบอกอะไรกับชาวธาตุน้ำในเรื่องของ ความรักครึ่งเดือนหลังธันวาคม คุณไม่จำเป็นที่จะต้องมีพร้อมทุกๆอย่างหรอก9เหรียญเนี่ย คุณไม่จำเป็นที่จะต้องมีพร้อมทุกๆทุกอย่างหรอก คุณก็มีความสุขได้ แล้วตัวเขาเองอ่ะเขาก็มีความสุขนะ ถึงแม้คุณจะไม่ค่อยได้เจอกับเขา ถึงแม้จะแบบไม่ได้เจอกันตัวเป็นๆอ่ะแต่ถึงเป็นการคุยกันออนไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ย ต่างคนต่าง รู้สึกว่าเนี่ยแหละคือความสุขที่ต้องการ เขาเองทั้งตัวคุณและตัวเขาเด่นไปทางตัวเขาด้วยนะคะ เขาจะพูดความฝันเป้าหมายในชีวิตให้คุณฟัง ต่างคนต่างรู้ข้อผิดพลาดของตัวเอง และต่างคนต่างแก้ไข ในข้อผิดพลาดของตัวเองนั้น มาดู Whisper of Love อยากที่จะบอกอะไรอีก นี่คือรักแท้ เขาเองเขาก็จะทำให้คุณรู้ว่าเขามีรักแท้ที่มอบให้กับคุณ รักจริงที่มอบให้กับคุณ ต่างคนต่างได้รู้จักคำว่ารัก จริงๆเป็นยังไง เขาเองเขาก็สอนคุณให้คุณแบบ เห็นคุณค่าในตัวเองนะ เขาสอนทางอ้อมด้วยก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดคุณไม่เจอกับเขา คุณก็จะไม่รู้ในข้อผิดพลาดของตัวเองหรือข้อเสียของตัวเองเลย หรือคุณไม่ได้อยากที่จะปรับปรุงแก้ไขให้ตัวเองดีขึ้น ตัวเขาเองก็เช่นกัน ตัวเขาเองถ้าไม่ได้เจอกับคุณเนี่ย เขาเป็นคนที่มีข้อเสียมากมาย แล้วคุณไปเหมือนสอนเขาทางอ้อมว่าเฮ้ยควรที่จะปรับนะ ควรที่จะแก้นะ ต่างคน ต่างดูแลหัวใจซึ่งกันและกัน ซึ่งมองเห็นด้วยตา แล้วแน่นอนชีวิตของชาวธาตุน้ำไม่ว่าคุณพระที่ผ่านมา คุณจะประสบพบเจอเหตุการณ์ความรักที่มันย่ำแย่ขนาดไหนแม้กระทั่งครอบครัวของคุณหรือเพื่อนของคุณหรือใครของคุณ ต่างคนต่างรู้ว่า อดีตมันคืออดีตและปัจจุบันเราเลือกที่จะรักคนคนนี้ เราไม่ควรเอาอดีตเข้ามาเกี่ยวข้องเราเลือกที่จะรักใคร ส่วนถ้าตัวเขาเคยเป็นคนที่เคยผิดหวังเจ็บช้ำในอดีต แล้วเขาอาจที่จะไม่เชื่อว่ารักแท้มันมีอยู่จริง แต่คุณดูแลเขาด้วยหัวใจของคุณทำให้เขาเชื่อว่าคุณคือรักแท้และเขาเลือกไม่ผิดที่จะรักคุณเขาคิดว่าเขาเลือกไม่ผิดเลยเขาไม่มีความลังเลสงสัยอะไรอีกแล้ว เขาเลือกที่จะรักแล้ว และตัวคุณก็เลือกที่จะรักด้วยหัวใจของคุณ เช่นกันนะคะ เรามาดูไพ่นางฟ้าอยากที่จะบอกอะไร กับความสัมพันธ์นี้อีก บทสรุปความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำ ใน 2-3 เดือนต่อจากนี้ ใน 2-3 อาทิตย์ขอโทษค่ะใน 2-3 อาทิตย์ต่อจากนี้ การประนีประนอม การ take action แน่นอนว่าในความสัมพันธ์ของบางคนชาวธาตุน้ำ ต่างคนต่างลงมือทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีการประนีประนอม การมีการปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน Big Happy อยู่ใต้สำรับ แน่นอนว่าสิ่งที่เป็นความสุขกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุน้ำในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แล้วมาดูตอนนี้ตัวเขาคิดยังไงกับคุณอยู่ขอสักใบหนึ่ง 9ไม้เท้า ในตอนนี้เขาเองอะเหมือนคนที่ กลัว เขาก็กลัวเหมือนกันนะ ไม่ใช่คุณกลัวอย่างเดียว เขาเองเขาก็กลัวว่าคุณอะจะทำเขาเจ็บ กลัวว่าคุณจะทำเขาเสียใจไหม เขาอยากที่จะบอกว่าสิ่งที่เขารู้สึกคือ เขาก็น้อยใจเป็นเหมือนกันนะ เขาก็มีความรู้สึกเป็นเหมือนกันนะ คุณกับเขาอะเชื่อมต่อกันทางด้านจิตวิญญาณ ในบางครั้งไพ่ The High Priestess คือกฎแรงดึงดูด ถ้าคุณเคยคิดไหม เขาเรียกว่าการที่คิดว่าได้ครอบครองมาแล้ว แล้วได้ใช้ความสุขร่วมกันกับความรักอะ มันจะเป็นจริงนะ ลองไปศึกษาดูนะคะ ในเรื่องของพวกนี้ คุณต้องเลิกที่จะจมปักกับอดีตได้แล้วนะ อันนี้ที่ก็คือสิ่งที่ปันก่อนหยิบไพ่อยากที่จะบอกอะไรกับชาวธาตุน้ำ คุณต้องเลิกจมปักกับอดีต คุณต้องเลิกคิดว่าเฮ้ยความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะว่าไพ่ความคิดเป็นตัวกำหนดชีวิตนะคะ แล้วเดี๋ยวปันใช้ ไพ่ออราเคิลหัวใจ อันนี้บอกชาวธาตุน้ำหน่อย จงฟังกันให้มากขึ้น จงฟังกันให้มากขึ้น จงใช้หัวใจ ฟัง เวลาหลายครั้งคุณฟังเขาเหมือนกันนะ แต่คุณฟังเขาแบบคุณ คิดนู่นคิดนี่ไปด้วย จงทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสุข กล้าที่จะให้ กล้าที่จะรับ กล้าที่จะพูด เนี่ยการฟัง คุณจะรับรู้ถึงความห่วงใย การใส่ใจที่เขามีให้กับคุณ ความสุข ไพ่จักระที่สอง ความสุข ความสมดุลจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ลดอัตตา ลดอีโก้ของตัวเอง นะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ